สวัสดีค่ะ แก้มใสใสเกษตรตัวน้อย เดินตามให้พอจ้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ ถ้าเกิดแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ มื้อนี้ เป็นช่วง โควิดที่กำลังระบาดหลายแรงน้องแก้มก็เลยบ่ได้ส่งหมูให้ร้านหมูหัน เพราะตอนนี้ร้านหมูหันได้ปิดไปทุกเจ้าทุกร้าน หมูหันก็เลยบ่ค่อยรับเด้อจ้า น้องแก้มก็สิพามาเบิ่งว่าหมูหันของน้องแก้มเหลือคอกใดแหน่เด้อจ้า ที่เป็นแต่ขายบ่ได้ แต่มันใหญ่แล้วพร้อมที่จะเป็น ในไส้ของหมูหัน แต่หมูหันเขาบ่มารับของน้องแก้ม น้องแก้มก็เลยจึงใจต้องเลี้ยงไว้ เพราะน้องแก้มก็เข้าใจในร้านหมูหันคือกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาด น้องแก้มก็ฮู้ว่า ร้านของหมูหัน เขาก็บ่ได้เปิดให้ใช้บริการ คือจังร้านต่างๆ หรือร้านหยังก็ถูกปิดไปเบิด น้องแก้มก็สิพาไปเบิ่งหมูที่เหลือในคอกของน้องแก้มที่ใส่3กิโล พร้อมที่จะขาย แต่เขาบ่ทันได้มาเอา น้องแก้มก็สิพาไปเบิ่งกันเลยนะจ้า ประมาณ2อาทิตย์จ้ะน้องแก้มก็สิเอาไว้จังซี่ละจ้ะถ้าเขาประมาณฮอด3กิโลครึ่งแล้ว เขาบ่มาเอา เขาซื้อบ่ได้น้องแก้มก็เข้าใจ น้องแก้มก็สิเลี้ยงไปจน5กิโลครึ่ง6กิโล7กิโล8กิโลเพราะ ตอนนี้ ในไซนี่เขาขายได้ แต่ก็ส่งออกได้บ่หลายเด้อจ้า เขาก็มาเอาในฟาร์มของภาวิดาฟาร์มประมาณ40ถึง50โตเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิพาไปเมืองคอกต่อไปเด้อจ้า นี่เด้อจ้า น้องแก้มก็คออีกตัวหนึ่งตัวนั้นน่ารักที่สุด ตัวนี้ออกเมื่อวานเด้อจ้า ได้ทั้งเบิด6โตวประมาณอีก2สัปดาห์หรืออีก3สัปดาห์ก็อาจสิใส่ในของหมูหันเพราะมันใหญ่เร็วแห้งเลยจ้าหมูแม่นี่ น้องแก้มก็สิพาไปเมืองหมูคอกอื่นอีก เพราะบ่แม่นมีแค่2คอกที่ออกหลายของน้องแก้มช่วงที่ราคามันลง ออกหลายแห้งเด้อจ้าน้องแก้มก็เลยจำใจที่ต้องเอาไว้ถ้าเขาบ่เอามา น้องแก้มบ่เข้าใจในร้านของหมูหัน น้องแก้มก็สิพาไปเมืองอีกเด้อจ้าเดี๋ยวตามน้องแก้มมาเด้อจ้า แม่หมูคอกนี้บ่ได้มีลูกเด้อจ้าแต่นมเป็นพวง เพราะว่าหมูอาจสิออกมื้อนี้ก็ได้ หรือตอนสายๆเด้อจ้าเพราะตอนนี้หมูได้ขุดโพรงไว้ให้ลูกมันแล้วเด้อจ้า ประมาณสิออกได้จักตัวน้องแก้มก็บ่ฮู้เพราะมัน เพิ่งมาอยู่กับน้องแก้มเอาวังได้ใดเด้อจ้าน้องแก้มเอาผสมกับขุนแผนเด้อจ้า ขุนแผนหมูของน้องแก้มเด้อจ้าแล้วก็นมของแม่นี่มีทั้งหมด18เต้าเด้อจ้ามีแต่หัวนมใหญ่ๆเด้อจ้าน้องแก้มพาหมูของน้องแก้มเพิ่งท้องหรือหยัง ถ้าสีได้หลายกำไรหลายที่น้องแก้มซื้อแม่มากก็ขอให้ได้ ลูกประมาณ10โตกำไรของน้องแก้มก็สิมีเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิข้าไปมึงลูกมันอีกเด้อจ้าแก้มก็ได้มาหอดีคอกหนึ่งคอกนี้น้องถ้ามัน ขายบ่ได้แต่มันก็อยู่ในช่วง3โลแล้วเด้อจ้าหมูแม่นี่อาจออกได้ประมาณ เกือบ เดือนหนึ่งแล้วเด้อจ้าน้องแก้มก็เอาไว้ ถ้าหมูหันเขามาเอาน้องแก้มก็สิเลี้ยงไว้5กิโล6กิโล ถึง10กิโลเด้อจ้าก็สิขายได้เด้ออยู่เด้อจ้าเขาสิมาเอาแค่40ถึง30โตแม่นี่ก็ฮอดประมาณมันนี่ประมาณ2กิโลครึ่งเด้อจ้าได้ประมาณ4อีก3อาทิตย์เด้อจ้าจังสิฮอดสะอา รุ่น3กิโลครึ่งเด้อจ้าแต่น้องแก้มถ้ามันขายบ่ได้ก็เอาไว้ในรุ่นใหญ่เลยเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิข้าไปเมืองรุ่นใหญ่ก่อนเด้อจ้า กันบ้าน ยาน เขมรลาวหรือไทยที่เขาส่งออกมาให้คนเฮากินเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิข้าไปเมืองหมูแม่นี่ที่ออกมาได้ประมาณ 3-4-5 เดือนได้ประมาณ7กิโลถึง5กิโลหรือ6กิโลเด้อจ้าน้องแก้มก็สิเลี้ยงไว้ประมาณ40ถึง50โตต่อสัปดาห์หรือต่อเดือนเด้อจ้าเขาจะสิมาเอาตอนนี้หมูน้องแก้มออกหลายน้องแก้มก็ต้องจำใจจำเป็นที่ต้องซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงหมูน้อยเพื่อที่จะได้7โล คือจังหมูอีก ของน้องแก้มที่แม่นั่นออกได้ประมาณ 2-3 เดือนขายบ่ได้น้องแก้มก็ไปขุน เลี้ยงให้มันหอด7โลของฟาร์มภาวิดาฟาร์มที่เฮ็ดให้ โควิดมาระบาดในช่วงนี้หมูแม่ของน้องแก้มออกหลายบ่มีหม่องส่งน้องแก้มก็ต้องจำใจได้เสียเงินหลายมาซื้อหัวอาหารให้หมูเด้อจ้าเพราะ วันนี้ก็แม่นหมูของหมูหันเหมือนกันแต่มันส่งออกบ่ได้มันผอมมันเห็นสันหลังแล้วจ้ะก็คือกระดูกมองนี้แล้วจ้ะแล้วก็น้องแก้ม ก็เลยคัดไว้แยกไว้เพื่อที่จะเอามาไว้ขายหมูในรุ่น7โลขึ้นน้องแก้มมาขุนไว้เหมือนกับตัวนั้นน้องแก้มก็ขุน คือกันเด้อจ้าจนได้ฮอดตัวใหญ่7กิโลเด้อจ้าน้องแก้มก็สิมีตัวนึงมันน่ะน้องก็มาฮอดคอกที่ของแม่นั่นแล้วเด้อจ้าที่มันออกลูกไว้นี่เด้อจ้าสี่เกินน่ะสี่เจ็ดเกิน7โลไปแล้ว ตัวน้อยๆซ้ำนี่ บ่แม่น3กิโลครึ่งหรือ4เด้อจ้า ถ้าบ่เชื่อมาสั่งมึงน่ะสิอยู่7กิโลครึ่งเด้อจ้าตัวน้อยๆแต่พุงใหญ่เด้อจ้า ตัวนี้น้องแก้มเก็บไว้เอาไว้ขายส่ง7กิโลถึง8โล ส่วนตัวนี้เด้อจ้าน้องแก้มขุนเฮ็ดให้น้องแก้มขายหมูรุ่น3กิโลครึ่งบ่ออกเด้อจ้าถ้าไผอยากให้หมู3กิโลครึ่งของน้องแก้มออกก็มาซื้อหมูหันสูตรของอีพ่อน้องแก้มเด้อจ้า บ่แพงเด้อจ้า นะตัวนั้นน้องแก้มกะโควิดเฮ็ดให้น้องแก้มขายหมูหรือส่งหมูบ่ออกน้องแก้มหมู3กิโลน้องแก้มก็เลยได้มาขุนไว้เพื่อที่จะไปส่ง ประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่น สิมีอยู่3ประเทศมีไทยมีลาวก็มีเขมรที่จะส่งหมูออกไปได้น้องแก้มบ่ได้ไปส่งหมูเองเด้อจ้าน้องแก้มให้ทางลาดหรือทางรถของเขามาเอาหมูของน้องแก้มไปเองเพราะน้องแก้มก็บ่เคยขับรถไป ลาวหรือประเทศ อื่นเด้อจ้าน้องแก้มก็เลยให้เขามาเอาแล้วก็ไปส่งเด้อจ้าน้องแก้มก็จะเฮ็ดให้เป็นผลกระทบต่อ แก่ฟาร์มภาวิดาฟาร์มหรือฟาร์มอื่นต่างๆน้องแก้มก็ขอเป็นกำลังใจให้ฟาร์มอื่นส่งหมูได้เด้อจ้าก็ขอขอบพระคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแก้มมาฮอดมื้อนี้ก็ขอบพระคุณค่ะบาย